ครัวยมทูตภาคสี่ ภาพหลอนจากความทรงจำ หลังจากเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวในครัวยมทูต ปั้นกลายเป็นคนหวาดระแวง เก็บตัวอยู่ในห้องพักแคบๆ แสงไฟสลัวลอดผ่านม่านที่ปิดสนิท แม้ต้อมจะพยายามเข้ามาพูดคุยให้กำลังใจ แต่ปั้นก็ยังคงจมอยู่กับฝันร้ายและความรู้สึกเย็นเยือกที่คอยตามหลอกหลอน สิ่งที่ทรมานปั้นมากที่สุด ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหรือภาพหลอนที่แวบเข้ามาในความคิด แต่เป็นภาพจากกล้องวิดีโอ ที่เขาตั้งใจจะนำมาเปิดโปงความหลอกลวงของร้านอาหารนั่นเอง ในคืนที่เขากลับมาถึงห้อง เขาแทบจะโยนกล้องทิ้งด้วยความกลัว แต่สุดท้ายด้วยความอยากรู้อยากเห็นปนความเสียดาย เขาตัดสินใจเปิดดูสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ ภาพแรกๆก็เป็นไปตามปกติ เป็นภาพที่เขาเดินเข้าไปในร้าน สั่งอาหาร พูดคุยกับเจ้าของร้านด้วยท่าทีโอ้อวดและไม่เชื่อมั่น แต่เมื่อถึงช่วงที่เขาเริ่มทานสเต็กเนื้อวิญญาณ ความผิดปกติก็เริ่มต้นขึ้น ในวิดีโอ ปั้นยังคงกินอาหารด้วยท่าทีปกติ แต่ในมุมมืดของร้าน ปรากฏเงารางๆที่ขยับไหวอย่างรวดเร็ว ราวกับมีใครบางคนกำลังจับจ้องเขาอยู่ สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือช่วงที่เขาทานของหวานดวงตาแห่งความมืด ในวิดีโอ ใบหน้าของปั้นเริ่มแสดงอาการทรมานอย่างเห็นได้ชัด ทั้งๆที่ในความทรงจำของเขาตอนนั้น ยังไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเท่านี้ และที่น่าตกใจที่สุดคือ ในวินาทีที่เขากลืนดวงตาสีดำลงไป ในจอกล้องปรากฏภาพซ้อนทับของใบหน้าอื่นบนใบหน้าของเขา เป็นใบหน้าที่ซีดเซียว ดวงตาเหม่อลอย และริมฝีปากที่เผยออกเล็กน้อย คล้ายกำลังส่งเสียงกระซิบ หลังจากนั้น ภาพในวิดีโอก็ยิ่งเลวร้ายลง ในขณะที่ปั้นเดินออกจากร้าน ในจอกล้องปรากฏเงาซ้อนทับด้านหลังเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เงาเดียว แต่เป็นรูปร่างลางๆของหลายชีวิตที่ยืนเบียดเสียดอยู่ข้างหลังเขา พวกมันเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ทั้งๆที่ปั้นไม่ได้หันกลับไปมอง และในช่วงสุดท้าย ก่อนที่กล้องจะสั่นคลอนและภาพตัดไป ปรากฏภาพใบหน้าหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด ใบหน้านั้นซีดขาว ดวงตาดำมืดไร้แวว จ้องตรงมาที่เลนส์กล้อง ราวกับรับรู้ว่ากำลังถูกบันทึกภาพอยู่ รอยยิ้มเหยียดเย็นปรากฏขึ้นบนใบหน้านั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืด ปั้นดูวิดีโอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความสยดสยองกัดกินจิตใจของเขา ภาพที่ปรากฏในกล้องไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่เป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงสิ่งที่เขาประสบมาจริงๆ วิญญาณเหล่านั้น พวกมันติดตามเขามาจริงๆ และบางที พวกมันก็อาจจะอยู่รอบตัวเขาในตอนนี้ด้วย คืนหนึ่ง ขณะที่ปั้นกำลังจ้องมองภาพใบหน้าซีดขาวในวิดีโออย่างหวาดผวา จู่ๆ เขาก็รู้สึกถึงลมเย็นเยือกที่พัดวูบเข้ามาในห้อง ทั้งๆที่หน้าต่างปิดสนิท เสียงกระซิบแผ่วเบาดังข้างหู ราวกับเสียงจากในวิดีโอที่ตามออกมา นายได้รสชาติของพวกเราไปแล้ว ปั้นกรีดร้อง โยนกล้องทิ้งและพยายามวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ร่างกายของเขากลับหนักอึ้ง ขยับไม่ได้ ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังงานบางอย่าง ภาพใบหน้าซีดขาวจากในวิดีโอปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ดวงตาคู่นั้นจ้องมองมาที่เขาด้วยความหิวโหย และในความมืดมิดนั้นเอง ปั้นก็เข้าใจว่า บทเรียนที่เขาได้รับจากครัวยมทูตยังไม่จบสิ้น มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ความคะนองของเขาได้เปิดประตูสู่โลกที่เขาไม่เคยเชื่อ และตอนนี้เขาจะต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์อันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกบันทึกไว้ในกล้องนั้น ตลอดไป เรื่องหลอนก่อนเที่ยงคืน <laughs>